ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนคนเดินนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ถนนคนเดินครับผม จะพาไปเดินชมกันนะครับว่าที่นี่ มีอะไรน่าซื้อบ้างครับ แถวนี้ก็จะอยู่แถวแถว วัดจองคำนะครับ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ เดี๋ยวเขาจะเอากระทงมาลอยกันตรงนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะไปถ่ายทำมาให้ดูครับ นี่เห็นไหมครับผม สิบห้าค่ำเดือนสิบสองจ้า ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยว พาไปเดินชมบรรยากาศรอบๆ รอบๆนี้แล้วกัน มุมตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศ วัดจองคำนะครับ พระอารามหลวง ก็ถือว่าสวยงามกันเลยทีเดียวครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่พระจันทร์เต็มดวงพอดีครับ รอบๆนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินหมดเลย บริเวณเนี้ยที่เราเดินผ่านมานะครับ อันนี้เป็นวัด จองกลางนะครับ บรรยากาศก็ประดับประดาไฟสวยงามเลยนะครับ นี่ก็เป็นถนนคนเดินเหมือนเดิมครับผม ใครจะซื้ออะไรก็เดินซื้อกันได้เลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีกระทงขายด้วยนะครับ กระทงขนมปังก็มี หรือจะเป็นกระทงใบตองก็มีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ของที่ระลึกนะครับผม ที่เกี่ยวกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นวัดจองคำนะครับ ก็จะอยู่ติดกับวัดจองกลางเลยครับผม สองวัดนี้ติดกัน อืม เดี๋ยวเราไปเดินชมกันนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในวัดนะครับ วันนี้ก็เปิดพระอุโบสถนะครับ ให้เราได้ไปกราบไหว้พระกัน เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยนะครับ พระอุโบสถนี่ก็ สวยงามนะครับ ดีดีนะครับ ไม่มีคนเข้ามาไหว้พระ ถ้ามีคนจะมีคนมาไหว้พระคงจะแย่งกันน่าดู อันนี้เราก็เข้ามาอยู่คนเดียวครับผม เห็นประตูเปิดเราก็เลยเข้ามานะ พี่ๆคู่นี้เขาปล่อยกันนะครับ นี่ครับผม ลอยทุกข์ลอยโศกไปเลยครับ อันนี้ก็เริ่มมี ชาวบ้าน นักท่องเที่ยวนะครับ เริ่มมาลอยกระทงกันแล้วครับผม ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ คนก็ยังไม่ค่อยมากันเยอะเท่าไหร่นะครับ เราก็ยังไม่ไปไหนครับ เราก็อยู่นี่แหละแถวแถววัดนี่แหละครับ มืดแล้วไม่ไปไหนไกลแล้วครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไงก็ไปหาอะไรกินก่อนนะครับผม